แต่ก็จะดูดีนะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย แล้วก็มันแบบนี้อยู่กับผมดีเจเชลไข่เค็มนะครับ บนรถบัสของอายุทธยาดาวสิบนะฮะแต่ทีมงานลูกหลวงพ่อโต
ของเต้กับเปาเก้า
อย่างที่บอกครับถึงจะอยู่บนรถบัสแต่ก็มันได้ฮะ <laughs> ปกติเปิดแต่ในผับในเทคเบื่อฮะ วันนี้นั่งรถเล่นสักวัน
นายมิ่งดิ
ใส่ไว้ใส่ไว้ เดี๋ยวช่วงนี้สาวๆคนไหนยกย้ายงานอย่างนี้เนี่ย ก่อนลงรถขอให้ได้กิ๊กกับทุกคนเลยนะฮะ <laughs> ให้ได้กิ๊กทุกคนเลยแล้วกัน
ขึ้นไปบน
เอาไว้เอาไว้ <laughs> บนรถบัสกับบนรถบัสคือวะ <laughs> ยกย้ายยกย้าย
เหี้ยเดี๋ยวโต๊ะหัก
ถล่มเลือด